สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่องปาปิก้ากันนะครับ หนังว่าด้วยเรื่องราวของชิบะ นักวิจัยสาวที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการบำบัดจิตด้วยการใช้ ดี ซี Mini เครื่องมือที่เปรียบเสมือนเป็นดั่งกุญแจให้ผู้บำบัดอย่างเธอ สามารถไขเข้าไปร่วมอยู่ในความฝันอันเสมือนเป็นดั่งอาณาจักรแห่งจิตใจของผู้ป่วย เพื่อสำรวจและวินิจฉัยปมปัญหาเพื่อนำพาความคิดที่หลงทางกลับคืนสู่ภาวะปกติ โดยร่างอวตารในโลกแห่งความฝันที่เผยให้เห็นถึงสภาพจิตใจของชิบะนั้น เธอมีชื่อว่าปาปิก้า หญิงสาวผมแดงดวงตากลมโตผู้ร่าเริงสดใส ผิดจากภาพลักษณ์ในโลกแห่งความเป็นจริงที่ภายนอกของเธอนั้น ดูเป็นคนสุขุมเยือกเย็นและเงียบขรึม แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งเสน่ห์อันน่าหลงไหล ซึ่งไอ้เจ้าเครื่อง ดี ซี Mini ที่ว่านั้น มันถูกสร้างขึ้นมาโดยโทคิตะ ชายหนุ่มร่างยักษ์ผู้เป็นอัจฉริยะที่มีทัศนคติอันใสซื่อบริสุทธิ์อยู่ในตัว แต่ทว่าถึงแม้เจ้าเครื่อง ดี ซี Mini มันจะถือว่าเป็นวิทยาการทางการแพทย์ที่ล้ำยุคมากก็ตาม แต่ณเวลานี้มันก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์และกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาเท่านั้น จึงทำให้พวกเขาต้องแอบนำเอามันออกมาใช้อย่างลับๆ กับคนไข้คนหนึ่งที่มีชื่อว่าโคนากาวะ นายตำรวจวัยกลางคนที่ฝันถึงแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆ ที่เขานั้นได้แฝงตัวเข้าไปสืบหาตัวคนร้ายอยู่ในโรงละครสัตว์แห่งหนึ่ง และถูกเปิดเผยตัวตนพร้อมกับโดนจับกุมโดยเหล่ากลุ่มคนที่มีใบหน้าเหมือนกับเขา จึงทำให้ปาปิก้าเธอจำเป็นที่จะต้องพาโคนากาวะหนีเข้าไปยังฝันอีกชั้น ที่ตัวของเขานั้นได้กลายไปเป็นทาซานห้อยโหนไปมา ก่อนที่เขานั้นจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอยู่ในอีกความฝัน ที่เขากำลังถูกใครบางคนรัดคอหวังที่จะเข่นฆ่าเขาให้ตายคามือ แต่ทว่าโชคยังดีที่ปาปิก้าที่อยู่ในความฝันของเขาได้ใช้กระเป๋าฟาดลงไปที่หัวของคนร้ายอย่างเต็มแรง จนมันได้พาพวกเขาทั้งคู่เข้ามาอยู่ในภาพฝันอีกชั้นหนึ่ง กระทั่งโคนากาวะเขาได้มาพบกับภาพฝันชั้นสุดท้าย ที่เขานั้นได้โผล่ออกมาอยู่บนทางเดินในโรงแรมแห่งหนึ่ง ที่มีศพของใครบางคนนอนตายอยู่ตรงหน้าของเขา และแผ่นหลังของคนร้ายที่กำลังจะวิ่งหนีหายลับไป ซึ่งไม่ว่าโคนากาวะเขาจะได้พยายามวิ่งไล่ตามคนร้ายไปยังไง แต่สุดท้ายเขาก็ต้องพลัดตกลงมากลางทางและปล่อยให้คนร้ายหนีไปได้อยู่เสมอ กระทั่งในเช้าวันหนึ่งก็ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เมื่อเครื่อง ดี ซี Mini ที่เป็นตัวต้นแบบของโทคิตะถูกใครบางคนแอบลอบเข้ามาขโมยไปโดยไร้ซึ่งสาเหตุถึง สาม ชิ้น แต่ทว่าสิ่งที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือเจ้าเครื่อง ดี ซี Mini ที่ถูกขโมยไปนั้น โทคิตะเขายังไม่ได้ลงโปรแกรมควบคุมการแผ่ขยายสัญญาณให้กับมัน ซึ่งถ้าหากมันตกไปอยู่ในมือของพวกคนชั่วแล้วแล้วก็ไอ้เจ้า ดี ซี Mini เครื่องนั้นมันจะกลายไปเป็นเครื่องมือล้างสมองที่พวกโจรมันจะสามารถใช้ล้วงเข้าไปยังความฝันของเหล่าผู้คน และควบคุมความคิดของพวกเขาได้ทุกเมื่อโดยไร้ซึ่งข้อจำกัดในการดึงคนอื่นเข้ามาร่วมฝัน จึงทำให้ทางชิบะกับโทคิตะและดรชิมะที่เป็นหัวหน้าของพวกเขาจำเป็นที่จะต้องระดมหัวช่วยกันสืบหาตัวคนร้ายให้เจอโดยเร็ว ก่อนที่เรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันจะรั่วไหลไปถึงหูของประธานอินุอิที่เป็นเจ้าของศูนย์วิจัยแห่งนี้ แต่ทว่าทุกอย่างมันก็สายเกินไป พอทันทีที่พวกเขาได้เข้ามาพบกับประธานอินุอิที่ห้อง ก็ดูเหมือนว่าเขาจะรับรู้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่างแล้ว ซึ่งมันทำให้เขาไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมาก เพราะประธานอินุอิเขารู้มาโดยตลอดว่าเครื่อง ดี ซี Mini นั้นมันเป็นเทคโนโลยีที่มีความเสี่ยงสูง และไอ้เจ้าอุปกรณ์อันอวดดีที่ริอาจก้าวล่วงเข้ามาอยู่ในความฝันของคนอื่นนั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรจะถูกสร้างขึ้นมาเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งในระหว่างที่ทุกๆคนกำลังคุยกันอย่างเคร่งเครียดอยู่นั่นเอง จู่ๆทางดรชิมาเขาก็เริ่มพูดอะไรแปลกๆออกมา และเอาแต่เดินวนไปรอบๆห้องด้วยท่าทีที่ตื่นเต้น ก่อนที่เขานั้นจะได้วิ่งออกไปจากห้องด้วยสีหน้าอันเปี่ยมสุข และกระโดดพุ่งออกไปนอกหน้าต่างเอาหัวไปโหม่งโลก โดยสาเหตุที่ทำให้ดรชิมาเขาเป็นแบบนั้น มันก็เป็นเพราะว่าเขาถูกจิตสำนึกของคนไข้ที่เขาเคยร่วมแชร์ความฝันด้วยฝังเข้าไปในหัวโดยไม่รู้ตัว เพราะถ้าหากจะว่ากันตามจริงแล้ว การที่เราได้เข้าไปยังความฝันของคนอื่นนั้น มันก็เสมือนเป็นการเปิดรับเอาจิตสำนึกของคนอื่นเข้ามาในหัวของเราด้วยเช่นกัน แต่ทว่าในระหว่างที่พวกชิบะกับโอซานาอิที่เป็นเพื่อนนักวิจัยของพวกเขากำลังนั่งวิเคราะห์ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในหัวของดรชิมาอยู่นั่นเอง จู่ๆก็ได้มีตุ๊กตาตัวหนึ่งพูดกับพวกชิบะขึ้นมาว่า ดวงอาทิตย์ช่วงกลางวันจะไล่แสงยามค่ำคืน คืนจะฝันหาวัน และแสงจะฝันถึงความมืด แต่ดวงอาทิตย์ผู้โง่เขลาจะไล่ความมืดและแผดเผาเงาลงจนสุดท้ายมันก็จะเผาตัวเอง ทว่าใต้ร่มเงาของดอกไม้ที่เบ่งบานยามค่ำคืน มันจะเป็นที่พำนักของความมืดมิด หลังสิ้นประโยคนั้นใบหน้าของตุ๊กตามันก็ได้เปลี่ยนไปเป็นรูปหน้าของฮิมุโระผู้ช่วยคนสนิทของโทคิตะที่น่าจะเป็นคนขโมยเอาเครื่อง ดี ซี Mini ไปนั่นเอง ซึ่งในฉากฉากนี้เราจะเห็นได้ว่าตัวหนังจะได้มีการให้คนดูอย่างเราเห็นกับขบวนพาเหรดแห่งความฝัน ที่ได้นำเอาจินตนาการของเหล่ามนุษย์ทุกชาติพันธุ์ทุกความเชื่อและทุกศาสนามาหลอมรวมเข้าไว้ด้วยกัน และย่ำเดินไปข้างหน้าด้วยสัญลักษณ์แห่งความศรัทธา โดยไม่สามารถระบุได้ว่าจุดหมายนั้นคือที่ใด หรือจินตนาการภาพฝันนั้นมันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน คล้ายๆกับคำถามปรัชญาชีวิตที่ว่าคนเราเกิดมาเพื่ออะไร ตายแล้วจะไปไหน จุดมุ่งหมายแท้จริงของชีวิตนั้นคืออะไร แต่มันแค่ถูกถามกลับในรูปแบบของความฝันเท่านั้นเอง ส่วนคำพูดของเจ้าตุ๊กตานั้นมันก็เสมือนเป็นการสะท้อนให้เราเห็นถึงความต้องการของเหล่าภาพฝันที่อยากจะออกมาสู่ความเป็นจริง หลังถูกโลกกลางวันอันโหดร้ายแผดเผาจนเหือดแห้งเสมือนพวกเขาเป็นดั่งเศษขยะที่ไร้ค่า และมีตัวตนเป็นแค่เพียงภาพฝันเลือนลางในยามค่ำคืนเท่านั้น หลังจากนั้นเมื่อพวกเขารู้แล้วว่าฮิมุโระคือคนร้าย พวกเขาก็ได้เดินทางไปยังบ้านของฮิมุโระเพื่อไปหาเบาะแสเพิ่มเติมทันที แต่ทว่าก็น่าเสียดายที่พวกเขามาช้าไปก้าวหนึ่ง เพราะว่าฮิมุโระเขาได้หนีไปแล้ว และภายในห้องเองก็เหลือแค่เพียงเศษซากของเหล่าตุ๊กตาที่วางกองสูงเป็นพะเนินเท่านั้น กระทั่งชิบะเธอได้เข้าไปค้นดูในห้องนอนของฮิมุโระและได้เผอิญไปพบกับห้องลับที่ถูกซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า ซึ่งถึงแม้ว่าในทีแรกปาปิก้าที่เป็นจิตสำนึกของเธอจะได้ออกมาเตือนถึงอันตรายที่อาจจะรอเธออยู่ แต่ชิบะเธอกลับไม่ได้สนใจในคำห้ามติงเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อย และได้ปีนลงไปยังห้องลับแห่งนั้นโดยไร้ซึ่งความลังเล หลังจากนั้นเมื่อชิบะเธอได้เข้าไปยังห้องลับแล้ว เธอก็ได้โผล่ออกมาอยู่ที่สวนสนุกแห่งหนึ่ง และพบเข้ากับตุ๊กตาเด็กสาวที่เป็นร่างอวตารของฮิมุโระที่กำลังนั่งรอเธออยู่ แต่ทว่าในขณะที่ชิบะเธอกำลังจะปีนรั้วกั้นเข้าไปหาอวตารของฮิมุโระอยู่นั่นเอง จู่ๆภาพฝันเหล่านั้นมันก็ได้สลายหายไปและปรากฏเป็นภาพความจริง ที่เธอนั้นได้ปีนรั้วระเบียงกำลังจะโดดตึกลงไปตาย ก่อนที่โอซานาอิเขาจะได้เข้ามาช่วยคว้าเธอเอาไว้ได้ทันท่วงที โดยในเวลาถัดมาพวกเขาก็ได้พากันมานั่งพูดคุยอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ถึงเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นกับชิบะก่อนหน้านี้ โดยเบื้องต้นทางโทกิตะเขาได้สันนิษฐานเอาไว้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับชิบะก่อนหน้านี้นั้น มันอาจจะเป็นผลข้างเคียงมาจากการที่เธอนั้นใช้เครื่อง ดี ซี Mini มากเกินไป จนทำให้ร่างกายของเธอมันเริ่มปรับสภาพให้เข้ากับเครื่อง ดี ซี Mini และเป็นเหตุทำให้ชิบะเธอมีคลื่นสมองที่ไวต่อการถูกรุกรานจากจิตสำนึกหรือภาพฝันแม้ว่าในเวลานั้นเธอจะไม่ได้หลับหรือเชื่อมต่ออยู่กับ ดี ซี Mini ก็ตามซึ่งสิ่งที่ฮิมุโระเขาได้กระทำลงไปในครั้งนี้นั้นมันทำให้โทคิตะเขาไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะเขามองว่าการที่คนเราเอาความฝันของตัวเองไปยัดใส่ในหัวของคนอื่นนั้นมันเป็นเรื่องที่เลวร้ายเกินกว่าที่เขาจะรับไหวแต่ทว่าในระหว่างที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่นั่นเองจู่ๆทางโรงพยาบาลก็ได้โทรมาแจ้งข่าวร้ายให้ชิบะทราบถึงเรื่องที่ดรชิมะเขากำลังจะสมองล้มเหลวจึงทำให้ชิบะเธอจำเป็นที่จะต้องเข้าไปยังความฝันของดรชิมะและใช้ปาปิก้าในการดำดิ่งลงไปยังร่างของเขาที่สติกำลังเริ่มหย่อนยานจนจิตใจหลุดออกจากการควบคุมพร้อมกับได้อัดความสุขเข้าไปในตัวของดรชิมะจนร่างของเขาได้ขยายใหญ่ขึ้นราวกับเป็นลูกโป่งยักษ์ที่อัดแน่นไปด้วยความสุขจนในท้ายที่สุดเขาก็แบกรับเอาอัตตาเหล่านั้นของตนไว้ไม่ไหวและตัวแตกแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด หลังจากนั้นเมื่อชิบะเธอสามารถปลุกดรชิมะให้ตื่นกลับมาสู่โลกความเป็นจริงได้แล้วทางดรชิมะเขาก็ได้เล่าให้ชิบะฟังถึงความรู้สึกตอนที่เขาตกอยู่ในภวังค์ภาพฝันที่เขานั้นมีพลังอำนาจราวกับว่าจะสามารถสยบโลกทั้งใบเอาไว้อยู่ใต้แทบเท้าซึ่งถึงแม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันจะถือว่าเป็นเรื่องอันตรายอันใหญ่หลวงแต่ชิบะเธอกลับเสนอให้ดรชิมะเก็บเอาเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เอาไว้ให้เป็นความลับเพราะถ้าหากประธานอินุอิรู้เรื่องที่เกิดขึ้นเข้าแล้วแล้วก็เขาจะต้องสั่งระงับการพัฒนาเครื่อง ดี ซี Mini อย่างแน่นอนซึ่งในระหว่างที่ชิบะเธอกำลังพูดคุยอยู่กับดรชิมะอยู่นั่นเองทางโคนากาวะนายตำรวจที่เป็นเพื่อนกับดรชิมะเขาก็ได้โทรเข้ามาเพื่อถามไถ่ถึงอาการป่วยของดรชิมะและได้พูดคุยหยอกล้อกันอยู่พักหนึ่งก่อนที่ดรชิมะเขาจะได้หยิบยกนำเอาเรื่องของปาปิก้าขึ้นมาพูดและกำชับสั่งห้ามไม่ให้โคนากาวะเพ่งพรายเรื่องนี้ให้ใครรู้อย่างเด็ดขาดส่วนทางด้านของชิบะที่เหนื่อยล้าจากการลุยงานหนักมาทั้งวันนั้นเธอก็เริ่มรู้สึกว่าตัวของเธอกำลังถูกงานรัดตัวจนความสุขในชีวิตต้องพลานจืดหายและไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเหมือนอย่างภาพฝันตัดสลับมาที่ทางด้านของโคนากาวะที่กำลังเครียดอยู่กับคดีฆาตกรรมที่เขายังไม่สามารถหาตัวคนร้ายได้จนเขาได้แวะเข้าไปพักสมองด้วยการเข้าไปท่องเว็บที่อยู่บนนามบัตรที่ปาปิก้าเธอเคยทิ้งไว้ให้เพื่อติดต่อเข้าไปถามไถ่เธอถึงสาเหตุภาพฝันที่มันกำลังกวนใจเขาอยู่ซึ่งทันทีที่ปาปิก้าเธอได้หยอดคำถามต่างๆนานาเพื่อเป็นการกระเทาะเปลือกจิตใต้สำนึกของโคนากาวะออกทีละน้อยเธอก็ได้พบปมอะไรบางอย่างของเขาที่เกี่ยวกับหนังและเผยให้โคนากาวะเขาได้เห็นภาพฝันของตนที่สองข้างทางนั้นเต็มไปด้วยโรงภาพยนตร์โดยมีหนังมากมายหลากหลายแนวให้เลือกดูแต่ทว่าทันทีที่โคนากาวะเขาเห็นแบบนั้นเข้าเขากลับเอาแต่ยืนตัวแข็งอึ้งด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกระอักกระอ่วนใจและไม่ว่าปาปิก้าเธอจะได้คะยั้นคะยอขอให้โคนากาวะเขาพาเธอไปดูหนังยังไงแต่โคนากาวะเขาก็เอาแต่ปฏิเสธจนในท้ายที่สุดโคนากาวะที่ทนรับแรงกดดันไม่ไหวอีกต่อไปเขาก็ได้ตะโกนใส่ปาปิก้าไปว่าเขาไม่ชอบดูหนังพร้อมกับได้ปิดกั้นจิตใจตัวเองลงซึ่งในฉากฉากนี้มันเสมือนเป็นการสะท้อนให้เราเห็นถึงจุดเชื่อมโยงที่คล้ายคลึงกันระหว่างโลกอินเทอร์เน็ตกับโลกแห่งความฝันสถานที่ที่ผู้คนมากมายนั้นต่างพากันมาพักผ่อนหย่อนจิตระบายในสิ่งที่ตนนึกคิดออกมาได้อย่างอิสระเลือกที่จะเป็นใครหรืออะไรก็ได้สุดแต่ใจจะนำพาหรือแม้แต่ปิดกั้นตัวเองออกจากบางสิ่งในโลกความเป็นจริง หลังจากนั้นในเช้าวันถัดมาที่ศูนย์วิจัยก็ได้เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นเมื่อมีนักวิจัยสองคนถูกไอ้เจ้าคนร้ายมันล้างสมองด้วยการนำเอาความฝันมายัดใส่เข้าไปในหัวจนทำให้พวกเขาสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไล่ทุบทำลายข้าวของที่อยู่ในศูนย์วิจัยด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มอันเปี่ยมสุขเหมือนอย่างที่ดรชิมะเขาเคยเป็นก่อนหน้านี้ซึ่งทันทีที่เรื่องทุกๆอย่างมันลุกลามบานปลายจนเกินจะรับมือไหวทางประธานอินุอิเขาก็ได้เรียกให้ชิบะมาพบพร้อมกับได้ยื่นคำขาดสั่งให้เธอยุติพัฒนาเครื่อง ดี ซี Mini ทันทีและโดยส่วนตัวแล้วประธานอินุอิเขามองว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นอยู่ณเวลานี้มันคงเสมือนเป็นดั่งบทลงโทษสำหรับพวกเขาที่คิดอุตริอยากจะเข้าไปอยู่ในความฝันของคนอื่นหลังจากนั้นในขณะที่โทคิตะเขากำลังโละข้าวของเตรียมปิดโปรเจกต์ ดี ซี Mini ตามคำสั่งของประธานอินุอิอยู่นั่นเองทางชิบะที่เผอิญผ่านมาพอดีเธอก็ได้สังเกตเห็นตัวการ์ตูนหุ่นยนต์ที่อยู่บนเสื้อของโทคิตะและเฉลียวใจนึกขึ้นมาได้ว่าเธอเคยเห็นไอ้เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้อยู่ในสวนสนุกที่เป็นภาพฝันของฮิมุโระซึ่งทันทีที่ชิบะเธอรู้แบบนั้นเข้าเธอก็ไม่รอช้าที่จะคว้าเบาะแสใหม่นี้ไว้และให้โทคิตะพาเธอไปยังสวนสนุกที่เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นมาสคอตทันทีกระทั่งเมื่อชิบะเธอได้มาถึงและพบว่าสวนสนุกแห่งนี้มันเป็นสถานที่เดียวกันกับที่อยู่ในภาพฝันของฮิมุโระเหมือนอย่างที่เธอคิดไว้จริงๆและถ้าลางสังหรณ์ของเธอไม่ผิดบางทีฮิมุโระก็อาจจะซ่อนตัวอยู่ที่นี่ก็เป็นได้หลังจากนั้นเมื่อชิบะเธอได้เข้าไปยังสวนสนุกแล้วเธอก็ได้พบกับตุ๊กตาที่เป็นร่างอวตารของฮิมุโระกำลังนั่งคอยเธออยู่เหมือนอย่างภาพฝันที่เธอเคยได้เห็นก่อนหน้านี้แต่ทว่าในขณะที่ชิบะเธอกำลังเดินเข้าไปหาร่างอวตารของฮิมุโระอยู่นั่นเองจู่ๆปาปิก้าที่เป็นจิตใต้สำนึกของเธอก็ได้โผล่ออกมาเตือนให้ชิบะเธอระวังก่อนที่ร่างจริงของฮิมุโระนั้นจะได้ตกลงมาจากชิงช้าสวรรค์หล่นตุ๊บลงมาอยู่ตรงหน้าของเธอและเผยให้พวกเขาเห็นถึงเครื่อง ดี ซี Mini ที่กำลังชอนไชหัวสมองของเขาอยู่ซึ่งในฉากฉากนี้เราจะเห็นได้ว่าในทุกๆรายละเอียดที่อยู่ในภาพฝันของฮิมุโระนั้นมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวโยงมาถึงตัวโทคิตะทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นสวนสนุกที่อยู่ในภาพฝันของเขาที่อิงมาจากสวนสนุกที่โทคิตะเขาชอบหรือตุ๊กตาหุ่นยนต์ที่เป็นร่างอวตารของโทคิตะที่อยู่ภายในบ้านของฮิมุโระซึ่งสำหรับฮิมุโระแล้วมันคงถือเป็นสิ่งที่วิเศษเป็นอย่างยิ่งที่ตนนั้นได้เข้าไปมีส่วนร่วมในความฝันของคนที่เขาหลงรักอย่างโทคิตะต่อมาเมื่อพวกชิบะได้กลับมาถึงยังศูนย์วิจัยแล้วพวกเขาก็ได้พบกับโคนากาวะที่ได้จับพลัดจับผลูเข้ามาทำคดีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ให้กับทางศูนย์วิจัยซึ่งถึงแม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่โคนากาวะเขาได้พบกับชิบะในโลกความจริงแต่เขาก็รู้ได้โดยทันทีว่าเธอคนนี้จะต้องเป็นปาปิก้าอย่างแน่นอนหลังจากนั้นในขณะที่ชิบะเธอกำลังจะเข้าไปยังความฝันของฮิมุโระอยู่นั่นเองทางโอนาซาอิที่เป็นห่วงเธอก็ได้เข้ามาขวางเธอเอาไว้เพราะเขากลัวว่าชิบะเธออาจจะจมอยู่ในภาพฝันและกลับออกมาไม่ได้เหมือนกับฮิมุโระแต่ไม่ว่าโอนาซาอิเขาจะได้พยายามอธิบายเหตุผลให้เธอฟังยังไงชิบะเธอกลับไม่ได้สนใจในสิ่งที่เขาพูดมันเลยแม้แต่น้อยเพราะเธอคิดแต่เพียงว่าการที่จะหยุดเรื่องวุ่นๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้ได้นั้นเธอจำเป็นที่จะต้องรีบหา ดี ซี Mini ที่หายไปอีกสองเครื่องให้เจอโดยเร็วและเบาะแสเดียวที่เธอมีอยู่ตอนนี้มันก็มีอยู่ในตัวของฮิมุโระเท่านั้นส่วนทางด้านของโทกิตะที่กำลังวุ่นอยู่กับการสร้างโปรแกรมป้องกันการใช้เครื่อง ดี ซี Mini จากภายนอกอยู่นั้นชิบะเธอก็ได้เข้ามาพูดคุยกับเขาถึงสาเหตุที่ฮิมุโระเขาได้ขโมยเครื่อง ดี ซี Mini ไปเพราะเธอยังแคลงใจและไม่เชื่อว่าฮิมุโระเขาจะกล้าทำแบบนั้นแม้ว่าโทคิตะเขาจะได้ยืนกรานเสียงแข็งว่าสิ่งที่ทำให้ฮิมุโระเขาหลงผิดตัดสินใจทำเรื่องแย่ๆลงไปนั้นมันเป็นเพราะเขาอิจฉาในตัวโทคิตะที่เก่งกว่าแต่ทว่าในระหว่างที่พวกเขาทั้งคู่กำลังถกเถียงกันอย่างออกรสอยู่นั่นเอง จู่ๆดรชิมะเขาก็ได้โผล่พรวดเข้ามาหาชิบะด้วยท่าทีที่ร้อนรนและบอกข่าวร้ายให้กับเธอทราบถึงเรื่องที่ร่างกายของโคนากาวะเกิดมีอาการผิดปกติอะไรบางอย่างจึงทำให้ชิบะเธอจำเป็นที่จะต้องรีบดำดิ่งลงไปในความฝันของโคนากาวะเพื่อหาต้นตอของสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาหลังจากนั้นตัวหนังจะได้ตัดสลับมาให้เราเห็นกับภาพความฝันของโคนากาวะเหมือนในตอนแรกที่เขานั้นได้แฝงตัวเข้าไปสืบหาตัวคนร้ายอยู่ในโรงละครสัตว์แห่งหนึ่งและถูกเปิดเผยตัวตนพร้อมกับโดนจับกุมโดยเหล่ากลุ่มคนที่มีใบหน้าเหมือนกันกับเขาแต่ทว่าในครั้งนี้ปาปิก้าเธอได้เข้ามาช่วยเขาเอาไว้ด้วยการดึงเขาลงมาอยู่ในลิฟต์และพาเขาขึ้นไปดูยังชั้นต่างๆที่ด้านหลังบานประตูนั้นเป็นภาพยนตร์มากมายหลากหลายแนวที่โคนากาวะเขาชื่นชอบตามช่วงอายุนั้นๆไม่ว่าจะเป็นหนังผจญภัยที่อยู่บนชั้นสิบสี่หนังซับซ้อนซ่อนเงื่อนที่อยู่บนชั้นสิบห้าหนังรักโรแมนติกที่อยู่บนชั้นสิบหกแต่ทว่าในขณะที่ปาปิก้าเธอกำลังจะพาโคนากาวะขึ้นไปยังชั้นที่สิบเจ็ดอยู่นั่นเองจู่ๆโคนากาวะเขาก็ได้เข้ามาขวางเธอเอาไว้ไม่ให้เธอพาเขาขึ้นไปด้วยท่าทีที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกราวกับว่าบนชั้นที่สิบเจ็ดนั้นมันเป็นภาพฝันที่เขาอยากจะปิดกั้นขังมันเอาไว้ให้เลือนหายไปกับความหลงลืมชั่วนิรันดร์แต่ทว่ายิ่งเขาพยายามจะลืมมันไปมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งกลับนึกถึงมันมากขึ้นเท่านั้นจนในท้ายที่สุดโคนากาวะเขาก็ไม่อาจหนีความจริงข้อนี้พ้นและได้โผล่ขึ้นมาอยู่บนทางเดินในโรงแรมที่เป็นความฝันชั้นที่สิบเจ็ดพร้อมกับศพของใครบางคนที่นอนตายอยู่ตรงหน้าของเขาและแผ่นหลังของคนร้ายที่กำลังจะวิ่งหนีหายลับไปซึ่งไม่ว่าโคนากาวะเขาจะพยายามวิ่งไล่ตามคนร้ายไปยังไงแต่สุดท้ายเขาก็ต้องพลัดตกมาระหว่างทางและปล่อยให้คนร้ายมันหนีไปได้เหมือนอย่างทุกครั้งแต่ทว่าในครั้งนี้ภาพฝันที่เขากำลังได้พลัดตกลงมาจากทางเดินนั้นมันได้กลายไปเป็นฉากฉากหนึ่งที่อยู่ในจอภาพยนตร์โดยมีปาปิก้าที่ยืนดูคอยปรบมือส่งเสียงเชียร์ให้ฉายซ้ำอีกรอบพร้อมกับตัวหนังที่ได้ไหลย้อนกลับไปในขณะที่โคนากาวะเขากำลังยืนตรงทางเดินของโรงแรมและเผยให้เห็นถึงใบหน้าของชายปริศนาที่นอนตายอยู่ตรงหน้าของเขาว่าแท้จริงแล้วมันก็คือตัวของเขาเองและคนที่เป็นฆาตกรก็คือตัวของเขาเองเช่นเดียวกันซึ่งในขณะที่ปาปิก้าเธอกำลังงมหาปมที่ติดอยู่ในใจของโคนากาวะอยู่นั่นเองทางด้านของโทกิตะเขาก็ได้ถือวิสาสะแอบนำเอาเครื่อง ดี ซี Mini ที่เขาเพิ่งปรับปรุงเสร็จล้วงเข้าไปในความฝันของฮิมุโระเพื่อถามไถ่เขาถึงสาเหตุที่เป็นแรงจูงใจให้เขาตัดสินใจขโมยเครื่อง ดี ซี Mini และกระทำเรื่องแย่ๆทั้งหมดนี้ลงไปแต่ทว่าในระหว่างที่โทกิตะเขากำลังพยายามพูดคุยกับฮิมุโระอยู่นั้นเองจู่ๆเจ้าพวกตุ๊กตาที่อยู่โดยรอบมันก็ได้พากันพูดขึ้นมาว่าถึงโทกิตะเขาจะได้เพิ่มฟังก์ชันใหม่เข้าไปแต่ตอนนี้มันก็ไม่ใช่ความฝันของคนคนเดียวอีกแล้วและเมื่อความฝันของคนสองคนได้ไหลมาหลอมรวมกันมันจะทำให้เกิดความฝันอีกมากมายซึ่งการจะมานั่งถกเถียงกันว่าใครเป็นเจ้าของความฝันนั้นมันก็เป็นแค่เพียงเรื่องงี่เง่าเพราะคนกลางคืนต้องการจินตนาการของคนกลางวันที่พากันบินกรูเข้ามาเสมือนเป็นดั่งแมงเม่าบินเข้ากองไฟหลังสิ้นประโยคนั้นของเหล่าตุ๊กตาโทกิตะเขาก็รู้ได้โดยทันทีว่าคนที่เขากำลังคุยอยู่ด้วยตอนนี้มันจะต้องไม่ใช่ฮิมุโระอย่างแน่นอนตัดสลับมาที่ทางด้านของโคนากาวะที่กำลังอธิบายให้ปาปิก้าฟังถึงทฤษฎีและเทคนิคต่างๆในการถ่ายทำภาพยนตร์อย่างคล่องแคล่วและได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ซึ่งมันก็ได้ทำให้ปาปิก้าเธอรู้ว่าแท้จริงแล้วโคนากาวะเขานั้นมีความชื่นชอบในศาสตร์ภาพยนตร์เป็นอย่างมากแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะเคยยืนกรานเสียงแข็งว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบดูหนังก็ตามซึ่งถึงแม้ว่าในตอนนี้ปาปิก้าเธอจะสามารถทำให้โคนากาวะเขาเปิดใจยอมรับในสิ่งที่ตนเป็นและเริ่มคลายปมภาพฝันต่างๆของเขาขึ้นมาได้บ้างแล้วแต่ภาพฝันสุดท้ายของโคนากาวะที่เขาฆ่าตัวเองตายนั้นมันก็ยังคงเป็นปริศนาภาพฝันที่เขายังคิดไม่ตกและตัวเขาเองก็ไม่ได้มีความคิดที่อยากจะฆ่าตัวตายเลยแม้แต่น้อยแต่ทว่าในระหว่างที่พวกเขาทั้งคู่กำลังพูดคุยกันอยู่นั่นเองจู่ๆไอ้เจ้าขบวนพาเหรดแห่งความฝันมันก็ได้ทะลักเข้ามายังความฝันของโคนากาวะจนความฝันทั้งหมดมันได้ผสมปนเปตีกันมั่วไปหมดและสิ่งที่แย่ไปกว่านั้นก็คือโทคิตะที่ก่อนหน้านี้ได้แอบเข้าไปในความฝันของฮิมุโระเขาได้ถูกล้างสมองจนในตอนนี้เขาได้กลายไปเป็นส่วนหนึ่งของขบวนพาเหรดแห่งความฝันไปแล้วซึ่งทันทีที่ปาปิก้าเธอเริ่มเห็นท่าไม่ดีเธอก็ได้รีบตะโกนปลุกให้โคนากาวะเขาตื่นขึ้นทันทีหลังจากนั้นเมื่อสถานการณ์ทุกๆอย่างมันเริ่มเลวร้ายมากขึ้นเรื่อยๆทางชิบะเธอก็ได้ติดต่อไปหาดรชิมะเพื่อเล่าให้เขาฟังถึงเรื่องวิกฤตการร่วมแชร์ความฝันที่มันกำลังลุกลามแผ่ขยายเป็นวงกว้างพร้อมกับได้เรียกตัวให้เขามาพบกับเธอที่แลบวิจัยทันทีแต่ทว่าพอเมื่อพวกเขาได้ฉายเข้าไปดูความฝันที่อยู่ในหัวของโทคิตะดูแล้วพวกเขากลับพบแค่เพียงความว่างเปล่าเท่านั้นซึ่งมันก็ทำให้พวกเขารู้ได้โดยทันทีว่าแท้จริงแล้วโทคิตะเขาไม่ได้กำลังฝันแต่กำลังอยู่ในสภาวะของการหลับลึกที่ถูกดึงเอาจิตสำนึกของตนออกไปและเหลือทิ้งไว้แค่เพียงร่างกายที่กลวงเปล่าเท่านั้นซึ่งทันทีที่ชิบะเธอรู้แบบนั้นเข้าเธอก็ได้ตัดสินใจที่จะเข้าไปยังความฝันของฮิมุโระเพื่อไปดึงเอาจิตใต้สำนึกของโทกิตะกลับมาโดยมีดรชิมะที่อยู่ในโลกแห่งความจริงคอยหนุนหลังเตรียมปลุกให้เธอตื่นขึ้นเมื่อเธอต้องเจอกับอันตรายจากสิ่งที่คาดไม่ถึงแต่ทว่าพอเมื่อปาปิก้าเธอได้ดำดิ่งลงไปยังความฝันของฮิมุโระแล้วเธอกลับไม่เห็นแม้แต่เงาของฮิมุโระทั้งๆที่นี่คือความฝันของเขาเองแท้ๆซึ่งในระหว่างที่ปาปิก้าเธอกำลังพยายามมองหาตัวฮิมุโระอยู่นั่นเองเธอก็ได้เผอิญไปสังเกตเห็นกำแพงกระจกความฝันที่มันได้หลุดล่อนออกมาและได้เดินเข้าไปสำรวจภายในรอยแยกแห่งนั้นที่เต็มไปด้วยความมืดมนจนกระทั่งเธอได้พบเข้ากับตุ๊กตาโทกิตะที่ถูกวางทิ้งไว้อยู่อย่างเกลื่อนกลาดและรูปปั้นของโอนาซาอิที่ตั้งตระหง่านอยู่ณใจกลางเมืองและเมื่อปาปิก้าเธอได้ดำดิ่งลงไปยังห้วงภวังค์ภาพฝันลึกมากขึ้นเรื่อยๆเธอก็ได้พบกับร่างอวตารของฮิมุโระที่ถูกความฝันของคนอื่นครอบงำและถอดทำลายจิตใต้สำนึกจนเขานั้นเหลือแค่เพียงร่างกายอันผุพังกลวงเปล่าเท่านั้นซึ่งทันทีที่ปาปิก้าเธอเห็นแบบนั้นเข้ามันก็ทำให้เธอรู้ได้โดยทันทีว่าแท้จริงแล้วฮิมุโระเขาไม่ได้เป็นเจ้าของอาณาจักรความฝันแห่งนี้และตัวของเขาเองก็เป็นแค่เพียงเหยื่อคนหนึ่งเท่านั้นแต่ทว่าในระหว่างที่ปาปิก้าเธอกำลังช็อกอยู่กับสิ่งที่เห็นตรงหน้าอยู่นั่นเองจู่ๆเหล่าต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่โดยรอบมันก็ได้พากันขยับรุกเข้ามาบีบต้อนจนเธอต้องบินโผล่ขึ้นมาอยู่บนพื้นดินและพบเข้ากับใบหน้าที่แท้จริงของคนร้ายซึ่งก็คือประธานอินุอิที่กำลังใช้ร่างอวตารของตนควบคุมต้นไม้โบกสะบัดฉวัดเฉวียนไปมาเพื่อหวังที่จะจับกุมตัวเธอเอาไว้ซึ่งทันทีที่ปาปิก้าเธอเริ่มเห็นท่าไม่ดีเธอก็ได้รีบสั่งให้ดรชิมะที่อยู่ในโลกแห่งความจริงปลุกเธอให้ตื่นขึ้นทันทีหลังจากนั้นเมื่อชิบะเธอสามารถกลับมาสู่โลกความเป็นจริงได้แล้วเธอกับดรชิมะพวกเขาก็ไม่รอช้าที่จะรีบเดินทางไปยังบ้านของประธานอินุอิเพื่อตามมาทวงคืนจิตสำนึกของโทกิตะที่ประธานอินุอิเขาได้ขโมยไป แต่ทว่าทางประธานอินุอิที่เหมือนจะรู้เรื่องทุกอย่างดีอยู่แล้วเขากลับไม่ได้มีความเกรงกลัวหรือมีท่าทีว่าจะคืนโทกิตะให้กับพวกชิบะเลยแม้แต่น้อยหนำซ้ำเขายังได้อ้างตัวว่าเขานั่นคือผู้พิทักษ์ความฝันที่จะไม่ยอมให้เทคโนโลยีอันโสมมมันได้ลุกล้ำเข้ามาทำลายพื้นที่ความฝันอันศักดิ์สิทธิ์อย่างเด็ดขาดหลังสิ้นประโยคนั้นประธานอินุอิที่แก่มากจนไม่น่าจะเดินไหวเขาก็ได้ลุกเดินตรงมาหาชิบะด้วยพลังอวตารของเขาที่เป็นต้นไม้พร้อมกับโอนาซาอิที่ปลอมตัวเป็นดรชิมะเขาก็ได้โผล่ออกมายืนคุมเชิงและบอกให้ปาปิก้าเธอยอมแพ้ไปซะซึ่งทันทีที่ปาปิก้าเธอเห็นแบบนั้นเข้ามันก็ทำให้เธอรู้ได้โดยทันทีว่าในตอนนี้เธอกำลังอยู่ในความฝันและยังไม่ถูกดรชิมะที่อยู่ในโลกความจริงปลุกให้ตื่นขึ้นซึ่งสาเหตุที่ทำให้มันเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าณเวลานี้ประธานอินุอิและโอนาซาอิพวกเขาสามารถควบคุมเครื่อง ดี ซี Mini ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วจึงทำให้ปาปิก้าเธอจำเป็นที่จะต้องดิ้นรนหาวิธีเอาตัวรอดด้วยตัวคนเดียวโดยการกระโดดข้ามความฝันไปมาใช้จินตนาการในการเข้าต่อสู้กับประธานอินุอิและโอนาซาอิที่หวังจะขจัดเธอออกไปให้พ้นทางและปกครองอาณาจักรแห่งความฝันนี้แต่เพียงผู้เดียวซึ่งไม่ว่าปาปิก้าเธอจะหนีไปทางไหนแต่เธอก็ถูกประธานอินุอิไล่ตามมาดักเอาไว้ได้หมดจนในท้ายที่สุดเธอก็ไม่สามารถหนีประธานอินุอิและโอนาซาอิพ้นและพลาดท่าโดนจับตัวไปในที่สุดหลังจากนั้นเมื่อโอนาซาอิเขาสามารถจับตัวปาปิก้าเอาไว้ได้แล้วเขาก็ได้พาเธอมาขังไว้ยังภาพฝันของเขาและเอาแต่พูดพร่ำถึงเรื่องที่เขานั้นคือบุคคลพิเศษที่ถูกเลือกให้เป็นผู้ปกป้องความฝันที่สามารถเข้าออกความฝันของเหล่าผู้คนได้อย่างอิสระแม้ว่าในตอนนั้นพวกเขาจะตื่นอยู่ก็ตามตัดสลับมาที่ทางด้านของโคนากาวะที่กำลังนั่งดื่มรอปาปิก้าอยู่ที่บาร์และยังไม่ได้กลับไปสู่โลกความจริงนั้นเขาก็เอาแต่พูดจาเพ้อเจ้ออะไรไปเรื่อยเปื่อยตามภาษาคนเมากระทั่งนาฬิกาที่อยู่ตรงหน้าเขามันได้เปลี่ยนเป็นเลขสิบเจ็ดมันก็ทำให้เขาถึงกับหยุดชะงักไปครู่หนึ่งก่อนที่เขานั้นจะได้เริ่มเล่าเรื่องในสมัยเด็กของตัวเองให้กับบาร์เทนเดอร์ฟังโดยเขาได้เล่าว่าในตอนที่เขามีอายุได้สิบเจ็ดปีนั้นเขาเคยมีความฝันเล็กๆว่าอยากจะเป็นผู้กำกับและเคยทำหนังสั้นเรื่องหนึ่งมาก่อนโดยเนื้อเรื่องของหนังที่เขากำกับในตอนนั้นมันเป็นเรื่องราวของเพื่อนรักสองคนที่ถูกชะตาชีวิตเล่นตลกผลักไสให้คนหนึ่งกลายไปเป็นโจรและอีกคนกลายไปเป็นตำรวจแต่ทว่าในวันหนึ่งขณะที่พวกเขาทั้งสองคนกำลังวิ่งไล่กวดกันอยู่นั่นเองภาพความทรงจำจากครั้งเมื่อในวันวานของพวกเขามันก็ได้ผุดขึ้นมาซึ่งทันทีที่โคนากาวะเขาได้เล่าเรื่องมาจนถึงจุดนี้มันก็ทำให้เขานึกถึงเพื่อนรักของเขาคนหนึ่งที่เขานั้นได้เคยให้คำมั่นสัญญาว่าพวกเขาจะทำหนังร่วมกันแต่ทว่ายังไม่ทันที่หนังจะถ่ายทำเสร็จโคนากาวะเขาก็เกิดถอดใจทิ้งหนังที่ยังทำค้างไว้ให้เพื่อนของเขานำเอาไปสานต่อด้วยตัวคนเดียวซึ่งหลังจากนั้นไม่นานมากนักเพื่อนของเขาก็เกิดป่วยหนักขึ้นมาและเสียชีวิตไปในที่สุดซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นมันทำให้โคนากาวะเขารู้สึกผิดเป็นอย่างมากที่ตนนั้นได้ทรยศเพื่อนรักเพียงคนเดียวไปอย่างน่าละอายซึ่งในฉากฉากนี้มันเสมือนเป็นการสะท้อนให้เราเห็นถึงปมทั้งหมดที่ถูกกดทับอยู่ภายในใจของโคนากาวะที่เขานั้นได้ละทิ้งความฝันในการจะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ไปแล้วหันหน้าเข้ามาสู่อาชีพตำรวจพร้อมกับได้ปิดกั้นตัวตนที่แท้จริงด้วยการปฏิเสธจิตใต้สำนึกของตัวเองว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบดูหนังจึงไม่แปลกที่ในภาพฝันสุดท้ายของโคนากาวะเขาจะเห็นตัวเองเป็นคนฆ่าตัวเองและพลัดตกลงมาระหว่างทางจนไม่สามารถตามไปจับตัวคนร้ายและไปไม่ถึงฝั่งฝันได้เพราะในความเป็นจริงคนที่กำลังฆ่าความฝันที่เคยงดงามของเขามันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากตัวเขาเอง หลังจากนั้นเมื่อโคนากาวะเขาได้ตระหนักรู้ถึงความจริงในข้อนี้แล้วชายที่เป็นคนร้ายในภาพฝันของเขาหรือก็คือเพื่อนที่เขาไล่ตามมาโดยตลอดก็ได้โผล่ออกมาตะโกนถามโคนากาวะด้วยคำถามที่ยังไม่ถูกเติมเต็มว่าแล้วที่เหลือต่อจากนี้เขาจะทำยังไงก่อนที่เขานั้นจะได้วิ่งหายลับไปแต่ทว่าพอเมื่อโคนากาวะเขาได้เปิดประตูออกจากบาร์เพื่อวิ่งตามชายคนนั้นไปเขาก็ได้โผล่ออกมาอยู่ในภาพฝันของตัวเองที่เต็มไปด้วยโรงภาพยนตร์และพบเข้ากับหนังเข้าฉายใหม่ที่ปาปิก้าเธอเป็นคนแสดงพร้อมกับฉากสุดระทึกที่ปาปิก้าเธอนั้นกำลังถูกโอนาซาอิจับขึงติดอยู่กับโต๊ะและเอาแต่พูดจาแท้ลมบวกกับมือไม้ที่อยู่ไม่สุขลูบไล้ลวนลามไปทั่วทั้งร่างของเธอซึ่งไม่ว่าปาปิก้าเธอจะได้ออกมารยาหยอดคำหวานใส่โอนาซาอิเขายังไงแต่โอนาซาอิที่หลงรักชิบะหัวปักหัวปั๊มจนหลงผิดเขาก็ไม่ได้ใส่ใจในถ้อยคำเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อยพร้อมกับได้ถลกหนังของปาปิก้าที่เป็นตัวตนในโลกแห่งความฝันออกและเผยให้เห็นชิบะอันเป็นร่างที่แท้จริงซึ่งในฉากฉากนี้มันเสมือนเป็นการสะท้อนให้เราเห็นถึงความกลับตาลปัตรที่ยึดโยงกันระหว่างโลกความจริงกับโลกความฝันเพราะถ้าหากในโลกแห่งความจริงชิบะเธอคือร่างภายนอกที่มีจิตใต้สำนึกอย่างปาปิก้าอยู่ภายในแล้วล่ะก็มันก็ไม่แปลกที่ในโลกแห่งความฝันปาปิก้าเธอจะได้กลายเป็นร่างภายนอกโดยมีชิบะที่เป็นแก่นแท้ซ่อนอยู่ภายในหลังจากนั้นในขณะที่โอซานาอิเขากำลังเชยชมเรือนร่างของชิบะอยู่นั่นเองจู่ๆประธานอินุอิเขาก็ได้โผล่ออกมาและพยายามที่จะควบคุมร่างของโอซานาอิเอาไว้เพื่อหวังที่จะใช้โอกาสที่ชิบะเธอกำลังหมดสติอยู่นี้ลอบฆ่าเธอให้ตายซึ่งทันทีที่โอซานาอิเขาเห็นแบบนั้นเข้าเขาก็ได้พยายามขวางประธานอินุอิเอาไว้อย่างสุดกำลังเพราะถึงแม้โอซานาอิเขาจะเลือกใช้วิธีการที่ผิดๆในการจะได้ชิบะมาครอบครองแต่ความรักที่เขามีให้ต่อเธอนั้นมันคือของจริงและเขาไม่ต้องการให้ใครหน้าไหนพรากเธอไปจากเขาซึ่งในระหว่างที่โอซานาอิกับประธานอินุอิพวกเขากำลังยื้อยุดกันอยู่นั่นเองทางโคนากาวะที่เห็นทุกอย่างผ่านจอภาพยนตร์เขาก็ได้พยายามทะลวงเข้าไปยังผนังจนเขาสามารถเข้าไปยังความฝันของโอนาซาอิได้สำเร็จและเข้ามาช่วยชิบะเอาไว้ได้ทันท่วงทีส่วนทางด้านของดรชิมะที่เฝ้าดูทุกอย่างอยู่ในโลกความจริงและไม่สามารถใช้เครื่อง ดี ซี Mini เข้าไปช่วยชิบะในโลกความฝันได้นั้นเมื่อเขาเห็นว่าโคนากาวะสามารถช่วยชิบะเอาไว้ได้แล้วเขาก็ได้แนะนำให้โคนากาวะรีบพาชิบะเธอหนีเข้าไปยังความฝันของตัวเองทันทีแต่ทว่าในขณะที่โคนากาวะเขากำลังจะได้พาชิบะหนีผ่านห้วงความฝันของตัวเองอยู่นั้นทางด้านของโอนาซาอิที่กัดไม่ยอมปล่อยเขาก็ยังคงดึงดันตามชิบะเข้าไปยังความฝันของโคนากาวะและไม่ได้มีท่าทีว่าจะรามือจากพวกเขาไปเลยแม้แต่น้อยกระทั่งพวกเขาได้ไล่ล่ากันมาจนถึงภาพฝันชั้นสุดท้ายที่โคนากาวะเขาได้มายืนอยู่ตรงทางเดินโรงแรมและมีโอซานาอิที่รับบทเป็นคนร้ายกำลังจะได้วิ่งหนีหายลับไปซึ่งถึงแม้ว่าในทีแรกโคนากาวะเขาจะมีความลังเลใจอยู่บ้างแต่ในท้ายที่สุดเขาก็สามารถรวบรวมความแน่วแน่และได้ทำการยิงเข้าไปที่แผ่นหลังของโอนาซาอิจนเขาสิ้นใจลงพร้อมกับได้ฝากรอยจูบอันดูดดื่มไว้ให้กับชิบะในตอนท้ายจนมันได้กลายไปเป็นฉากจบอันสมบูรณ์แบบให้กับภาพฝันหรือก็คือหนังที่เป็นปมค้างคาใจเขามาโดยตลอดแต่ทว่าในขณะที่โคนากาวะเขากำลังจูบชิบะอยู่นั่นเองจู่ๆชิบะเธอก็ได้ตื่นฟื้นคืนสติกลับมาสู่โลกความจริงพร้อมกับได้ตบเข้าไปที่หน้าของดรชิมะด้วยความเข้าใจผิดคิดว่าเขาคือโคนากาวะที่กำลังจูบเธออยู่ หลังจากนั้นเมื่อชิบะเธอสามารถกลับมาสู่โลกความจริงได้แล้วเธอกับดรชิมะพวกเขาก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในความฝันก่อนหน้านี้และตัดสินใจที่จะยุติเรื่องวุ่นๆทั้งหมดนี้ด้วยการบุกไปจัดการกับประธานอินุอิที่เป็นตัวต้นเหตุแต่ทว่าในระหว่างที่ชิบะเธอกำลังพูดคุยอยู่กับดรชิมะอยู่นั่นเองจู่ๆจิตใต้สำนึกของโอนาซาอิที่กำลังจะสิ้นใจก็ได้โผล่ออกมาร้องโอดครวญด้วยความทุกข์ทรมานอยู่ต่อหน้าของชิบะก่อนที่เขานั้นจะได้เลือนหายไปซึ่งการตายของโอนาซาอิในครั้งนี้มันทำให้ประธานอินุอิที่เคยสงบนิ่งเยือกเย็นมาโดยตลอดถึงกับสติแตกที่เขานั้นต้องมาเสียลูกน้องที่เสมือนเป็นดั่งแขนขาของตนไปก่อนที่เขานั้นจะได้ตัดสินใจดำดิ่งลงไปยังห้วงภวังค์ภาพฝันอันมืดมิดต่อมาในระหว่างที่พวกชิบะกำลังเดินทางไปหาประธานอินุอิอยู่นั่นเองพวกเขาก็ได้มาประจันหน้ากับตุ๊กตายักษ์ที่เป็นร่างอวตารของฮิโมโระและพบว่าในตอนนี้ประธานอินุอิเขาได้ล้วงเข้าไปล้างสมองของผู้คนทั่วทั้งเมืองจนมันได้ทำให้โลกแห่งความฝันทะลักออกมาสู่โลกแห่งความจริงผสมปนเปตีกันมั่วซั่วไปหมดซึ่งในฉากฉากนี้ที่ความฝันกับความจริงมันได้ไหลเข้ามาผสมผสานกลืนเป็นสิ่งเดียวกันนั้นมันเสมือนเป็นการสะท้อนให้เราเห็นถึงความอัดอั้นอันมหาศาลที่มนุษย์เราได้สะสมความฝันอันไม่อาจปลดปล่อยออกมาได้เอาไว้อยู่ในลูกกะโหลกลูกเล็กๆจนทำให้กระแสจิตที่อัดแน่นอยู่ภายในมันได้ถาโถมทะลักออกมาแปดเปื้อนปะปนอยู่ในโลกแห่งความจริงซึ่งถ้าหากเราจะเปรียบเทียบให้มันเข้าใจง่ายและเข้ากับยุคสมัยมันก็คงเป็นเหมือนร่างอวตารของผู้คนในโลกอินเทอร์เน็ตที่ได้พากันทะลักออกมาแสดงความคิดเห็นทัศนคติหรืออารมณ์ในชีวิตจริงที่ตนนั้นได้แต่เก็บงำมันเอาไว้และไม่อาจแสดงมันออกมาได้ต่อมาในขณะที่ชิบะและดรชิมะพวกเขากำลังถูกไอ้เจ้าตุ๊กตายักษ์เล่นงานอยู่นั่นเองจู่ๆปาปิก้าเธอก็ได้โผล่ออกมาช่วยพวกเขาเอาไว้พร้อมกับโทคิตะในร่างหุ่นยนต์ที่ได้เข้ามาจัดการกับไอ้เจ้าตุ๊กตายักษ์ตัวนั้นจนมันได้สิ้นฤทธิ์ไปซึ่งถึงแม้ว่าปาปิก้าเธอจะได้เสนอให้ชิบะอาศัยใช้จังหวะชุลมุนนี้รีบไปจัดการกับประธานอินุอิแต่ชิบะเธอกลับไม่ได้สนใจในสิ่งที่ปาปิก้าเธอพูดมาเลยแม้แต่น้อยเพราะเธอต้องการที่จะช่วยโทคิตะเขาให้ได้หลุดพ้นจากฝันร้ายที่เขากำลังต้องเผชิญอยู่และเลือกที่จะทำตามที่ใจตัวเองต้องการในแบบที่เป็นตัวของตัวเองในโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งก็น่าเศร้าที่ไม่ว่าชิบะเธอจะได้พยายามพูดเรียกคืนสติให้โทคิตะยังไงแต่คำพูดของเธอมันก็ไม่ได้เข้าหูของโทคิตะที่ถูกล้างสมองจนติงต้องไปเลยแม้แต่น้อยแถมเธอยังดันถูกโทคิตะเขาจับกินทั้งเป็นเข้าไปอีกตัดสลับมาที่ทางด้านของปาปิก้าและดรชิมะที่ได้แยกตัวออกมานั้นพวกเขาก็ได้พากันวิ่งมาจนเจอเข้ากับหลุมดำขนาดมหึมาที่เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างโลกแห่งความจริงและโลกแห่งความฝันเข้าด้วยกันซึ่งในระหว่างที่ปาปิก้าและดรชิมะพวกเขากำลังช็อกอยู่กับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าอยู่นั้นเองทางโทคิตะที่สติสตังยังไม่กลับคืนมานั้นก็ได้เผอิญผ่านมาเจอกับพวกเขาเข้าพอดีและได้ถลาเข้ามาเล่นงานพวกเขาโดยไร้ซึ่งความลังเลแต่ทว่าก่อนที่โทคิตะเขาจะได้ลงมือทำร้ายปาปิก้าและดรชิมะนั้นทางด้านของโคนากาวะและสองหนุ่มบาร์เทนเดอร์ที่ก่อนหน้านี้เฝ้าสังเกตการอยู่ห่างๆพวกเขาก็ได้เข้ามาช่วยปาปิก้าและดรชิมะเอาไว้ได้ทันท่วงทีจนทำให้ร่างของโทคิตะเสียหลักพุ่งไปชนติดอยู่ในตึกและแน่นิ่งไปซึ่งในฉากฉากนี้มันจะเป็นการล้อกับฉากหนึ่งในตอนต้นเรื่องของหนังที่โทคิตะเขานั้นได้ติดอยู่ในลิฟต์พื้นที่อันคับแคบไร้ซึ่งอิสระในการขยับเขยื้อนเคลื่อนไปมาที่เสมือนเป็นการสะท้อนให้เราเห็นถึงภาพฝันและความคิดที่ต้องติดค้างอยู่ในเครื่องจองจำอันน่าอึดอัดและถูกจำกัดอยู่แค่เพียงพื้นที่เล็กๆในหัวโดยไม่สามารถปลดปล่อยมันออกมาให้เป็นอิสระได้กระทั่งชิบะเธอได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเขาเอาไว้และเผยให้คนดูอย่างเราได้เห็นมุมอ่อนโยนของเธอที่เธอนั้นได้เข้าไปช่วยโทกิตะเขาเอาไว้พร้อมกับได้แสดงความรู้สึกดีๆที่เธอมีต่อเขา โดยไม่ได้สนรูปลักษณ์ภายนอกอันอ้วนตูตะและมองแต่สิ่งดีที่อยู่ภายใน ซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงมนุษย์เราทุกคนล้วนทวินหาใครสักคนที่จะมาเข้าใจและยอมรับในตัวตนที่แท้จริงในแบบที่เราเป็นเราต่อมาในขณะที่สถานการณ์ทุกๆอย่างมันกำลังค่อยๆเริ่มกลับสู่ภาวะปกติอยู่นั่นเอง จู่ๆประธานอินุอิเขาก็ได้โผล่ขึ้นมาจากหลุมดำทมิฬนั้นด้วยร่างอันสูงใหญ่ราวกับเป็นจักรพรรดิแห่งความฝันผู้ชั่วร้ายและเอาแต่โอ้อวดถึงพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของตนพร้อมกับได้ใช้มันชโลมโลกทั้งใบให้แปดเปื้อนไปด้วยความมืดมิดอันน่าหวาดผวาซึ่งทันทีที่ปาปิก้าเธอเห็นแบบนั้นเข้าเธอก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ว่าหากมีความมืดก็ต้องมีแสงสว่างหากมีความจริงก็ต้องมีความฝันหากมีชีวิตก็ต้องมีความตายและสุดท้ายหากมีผู้ชายก็ต้องมีผู้หญิงหลังสิ้นประโยคนั้นปาปิก้าเธอก็ได้กระโจนลงไปในตัวของโทคิตะเพื่อเข้าไปรวมกับชิบะที่เป็นร่างหลักทำให้กายและใจเป็นหนึ่งเดียวกันจนมันได้เกิดเป็นร่างของเด็กสาวตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ได้โผล่ออกมากลืนกินความมืดมิดของประธานอินุอิและค่อยๆเติบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนในท้ายที่สุดเธอก็สามารถกำราบประธานอินุอิลงได้และปลุกให้โลกทั้งใบตื่นขึ้นจากฝันร้ายอันแสนน่ากลัวพร้อมกับได้ทำให้ท้องฟ้าที่เคยมืดครึ้มกลับมาสดใสอีกครั้งหลังจากนั้นเมื่อเรื่องร้ายๆทั้งหมดมันได้ผ่านพ้นไปและโทคิตะเองเขาก็ได้จิตสำนึกคืนมาแล้วโทคิตะเขาก็ได้เล่าให้ชิบะฟังว่าเขานั้นฝันดีมากแค่ไหนจากการที่นอนหลับไปเป็นเวลานานหลายวันที่ผ่านมาส่วนทางด้านของโคนากาวะเขาก็ได้ปลดล็อกปมปัญหาที่คาใจเขามาหลายปีเมื่อเพื่อนของเขาได้โผล่ออกมาในกระจกและบอกกับเขาไปว่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยทั้งนั้นกระทั่งวันเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปในวันหนึ่งโคนากาวะเขาก็ได้แวะเข้าไปยังเว็บไซต์ของปาปิก้าอีกครั้งและพบเข้ากับบาร์เทนเดอร์สองคนที่เขาคุ้นเคยพร้อมกับจดหมายที่ปาปิก้าเธอได้เขียนส่งมาถึงเขาเพื่อเป็นการแสดงความยินดีที่ในที่สุดโคนากาวะเขาก็สามารถปิดคดีฆาตกรรมได้สักทีและบอกเขาถึงข่าวดีที่เธอนั้นได้แต่งงานกับโทคิตะแถมในช่วงท้ายของจดหมายปาปิก้าเธอยังได้แนะนำให้โคนากาวะแวะเวียนไปดูหนังและใช้ชีวิตในแบบที่ได้เป็นตัวของตัวเองบ้างเพราะถึงแม้บางทีชีวิตของคนเรามันอาจจะไม่ได้เป็นไปในแบบที่เราได้วาดฝันเอาไว้และเสียงของความฝันที่กล่าวอำลาเพื่อให้ความจริงได้ก้าวเดินต่อไปนั้นมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจำเป็นที่จะต้องทิ้งอาชีพเดิมเพื่อมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เหมือนดังที่เคยฝันแต่เขาแค่เพียงแวะเวียนเข้าไปดูหนังในฐานะของกิจกรรมยามว่างบ้างเป็นครั้งคราวแค่นี้ความฝันในอดีตเองก็สุดแสนจะยินดีมากแล้วและหนังเรื่องปาปิก้าก็จบลงแต่เพียงเท่านี้หนังเรื่องปาปิก้าได้คะแนน ไอ เอ็ม ดี บี สูงถึง เจ็ดจุดเจ็ด คะแนนสุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหรือเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยและขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ